ตาไม่ได้กินข้าวก่อนขึ้น stream หรอ
อะไร
ดูหิวหิว
อันนี้คนดูไม่มันรักผมจริงมันจะคนดูมันจะชอบแซะผมอย่างนี้ครับพี่แต่ว่าบวกสี่ก็เล่นได้แล้วครับ
ครับ
เอาอีกอะ
อย่าพลาดโนสามสิบบาทนะครับเดี๋ยวโดนด่านะครับต่อหน้าบอกเสียอันโอกิลับหลังบอกอันกาลสิน
แม่มึงอะผมไม่เคยนะพี่ มีดิมึงน่ะเห็นไหม หุย อะไรครับ อุ้ยยุทธภูมิอุ้ยเจ็ดพันผมครับ เฮ้ยขอบคุณครับ
เราต้องมียี่สิบ
ขอบคุณครับเฮีย
ถามมโนปืนได้ไหมพี่ต๊อดว่าไง
เฮ้ยแป๊บนึง
พี่ต๊อดถาม
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ยุทธภูมิหนึ่งหมื่นเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงไปหนึ่งเงินหมื่นมาค่อยคุยเฮ้ยค่อยค่อยค่อยคุยได้ไหมเงินหมื่นมาก่อนแป๊บนึงเล่นกันก่อนเลย
เงินหมื่น
บอกว่าได้ต่อไปเลยได้
โนปืน
โนปืนโนปืนเล่นไปก่อนเลยเฮ้ยขอบคุณครับ ยุทธภูมิเฮ้ยพี่พี่อ่านพี่อ่านโดเหรอเฮ้ยขอบคุณครับพี่อ่านขอบคุณครับ
เพื่อนนะมึงช่วย
พี่โอกี้สวัสดีครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่โอกี้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยมึงไหลไป เฮีย
พี่โอกี้ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่เล่นปืนตอนตอนไม่เล่นปืน
เฮ้ยโทษโทษโทษอ๋อลืม
ไปต่อบูไปต่อบูไปต่อ
รีบหน่อยรีบหน่อย
เฮ้ยกูจะตายพี่โอกี้ขอบคุณครับพี่โอ้โห
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
แป๊บนึงครับพี่
เปลี่ยนมีด
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตีทำไมปล่อยมีดดิ
พี่โอกี้เขาโดนมาให้เขาหมื่นหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้อร่อย
ขอบคุณครับ
เทเท
ผมครับใช่เหรอเขาชื่อเขาชื่อนะ ยุทธยุทธภูมิเจ็ดพัน เก้าสามพัน
วอฟังนะเว้ยเตรียมตัวออกแล้วไปเข้าเซิร์ฟซ้อมนะ
โอเค
ถ้าลองโดสามสิบ อะไร
หนึ่งหมื่นแบบนี้
เอาอีกแล้วแพ้อีกแล้ว
ให้เฮียดูหน่อยแล้ว
ของครับของครับ
บทเพลง
ได้ครับเฮียได้ครับ
ไหนใครคนนัดซ้อมอ่ะ
พี่พี่พี่เลโอ พี่เลโอโทรมาบอกว่าเซิร์ฟสามเต็มครับ
เซิร์ฟไหน
เซิร์ฟไหนก็ได้
เซิร์ฟหกไหม
เดี๋ยวนึง
เซิร์ฟหกก็ได้
ไหนพี่พี่โอกิจริงไหม
คอนเขากลัวเหรอครับ
เขาไม่ได้มาไม่ใช่เหรอลูกนี้
เขาอยู่ลูกนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ผมเอาแชทให้เขากัน
เอ้ยเซิร์ฟสี่นะพี่เซิร์ฟสี่เขาบอกเซิร์ฟหก ping เซิร์ฟสี่เซิร์ฟสี่
จุกเห็นอย่างนี้มาเล่น airdrop ทุกรอบเหมือนกันนะ
มาทุกวันครับ
คุณนึกว่ามันแบบเอาจริงๆนะคุณนึกว่ามันแบบคนแบบกระเลวกระลา
ครับ
มาทุกวัน
ไม่ตัวจริง ตัวจริงตัวจริงไหมตัวจริงผมไม่นอกผมผมให้ผมให้แชทสีฟ้าเฮียแกไว้ไง
แต่ว่าเวลาเสร็จ
ไปเซิร์ฟซ้อมเล่นกันเลยนะ
ไม่พี่จุกผมอยากเป็น
ไปไปไป
เซิร์ฟสี่เซิร์ฟสี่เซิร์ฟสี่
มาเข้ามาดิ
ไปเซิร์ฟซ้อมเลยไปเซิร์ฟซ้อม
ก็ผมตอบไปเขาบอกประสบการณ์ไม่พอผมบอกผมโหดคุมไฟตัวสั่งตัวคุย
ก็ขอบ
เดี๋ยวผมให้แชทฟ้าก่อน ช่องจริงเลยไม่ไม่ไหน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 ใช่เหรออุ้ยโอเคครับพี่อันผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้า stream ใน TikTok ได้เงินยังไม่เอาผมไม่ไปไม่ไป TikTok เล่นไม่เป็น
ขอบคุณครับ
เล่นเป็นแต่ใน YouTube ขอบคุณครับพี่พี่อันขอบคุณครับพี่ ผมให้แชทสีฟ้าพี่พี่อันไปแล้วครับ สามารถแบนได้อะไรได้หมดเลย
เซิร์ฟสี่เซิร์ฟสี่พี่เรโอบอกมาแล้ว
เล่มจะมารับไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจัดให้หนึ่งซิงเกิลนะเฮียรอแป๊บนะเฮียเข้าเมืองมาไหมครับแต่แต่คนดูครับสล็อตผมเอาไอ้เจสออกแล้วก็น่าจะเอาหวังออกเดี๋ยวว่าจะรับสล็อตเพิ่มคนหนึ่งเป็นสล็อตที่ยี่ห้าเป็นนี่แหละครับ คนดูคิดว่ายังไง ไปคุยกับไอ้นี้ก่อนเดี๋ยวหาว่าลืมมันเฮ้ย back go home เฮ้ย ที พี back เฮ้ย
ไปรับเนี่ย
go เขียนว่าอะไรนะเขียนว่าอะไรวะออกอันเนี้ย
go airdrop เนี่ย go airdrop
ไม่ออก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 เขียนยังไง
ก็ต้องทับก็ต้องทับ
airdrop
เฮ้ยขอบคุณครับ
คืออะไรเนี่ย
ครับเฮีย
airdrop อ่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
พี่ตอนนิกกี้รออยู่แลนด์นะพี่
งั้นเนี่ยกำลังจะไปคุยกับน้องมันละพาพี่ไปเล่นแบบมันๆหน่อยได้ครับพี่ได้ครับ เนี่ยสวัสดีครับได้ครับพี่อ่านได้ครับได้ครับ คือตอนแรกอ่ะให้เห็นบอกว่าให้ผมไปไลฟ์ TikTok แต่ผมมาไม่ไป เพราะว่าผมอ่ะไม่ไม่อยากเสียตรงนี้ ก็อย่างที่ผมบอกทุกคนให้เข้าใจว่าหลายแอปอะอย่างทวิตหรือว่าที่ตอนนั้นที่ลุงแม็กเคยไป stream มันได้เงินอะมันมันก็ดีนะ แบบแต่ว่ามันมันแลกอะหลายอย่างก็คือผมอยู่ตรงเนี้ยผมมีความสุขอยู่ที่ YouTube ถึงมันจะไม่ได้แบบมีเงินแบบจ้างหรืออะไร แต่ว่ามันยังคงที่อ่ะเออประมาณนั้นมันอาจจะแบบมีขึ้นมีลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังอยู่กับคนดูไงเพราะว่า YouTube ผมว่ามันเข้าง่ายสุดแล้วแพลตฟอร์ม อืม ไม่ไหลไหลทางเดียวดิไหลสองทางไม่เป็นไม่เป็น ได้ครับพี่อ่านพี่อ่านมาน่ะเดี๋ยวผมพานี่แหละจะพาพี่มามันเนี่ย เดี๋ยวแทนสล็อตน้องมันสล็อตหนึ่งครับเพราะว่าน้องผมอะ สามคนในคนคนดูก็ได้ว่ามันไม่ค่อยเข้าเมืองเนาะ ก็คือแก๊งมันมียี่สิบห้าคนใช่ไหมพี่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เล่นเป็นแก๊งเนี่ยมันครับพี่ถ้าพี่ชอบสายบู๊สายลุยอะ ต้องมาลอง
กูตายกูตายกูตาย
เนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นปืนครับพี่ เป็นปืน
ลูกไหนเน้นมากเหรอ
เป็นปืนครับ ปืนยิงยิงล้มได้อย่างเดียวมันยิงคนไม่ตายอย่างที่ผมบอกพี่อ่ะมันยิงล้มได้อย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวถ้าพี่อยากรู้อยู่เดี๋ยวผมจะไปอธิบาย ของให้พี่เขาฟังแล้วก็เป็นนิกกี้ดำก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่ฟังด้วยเดี๋ยวไปเอาน้องนิกกี้มาก่อน
แล้วเราไปต่อมออะไรเหรอ
ใช่ใช่ครับเซิร์ฟไหนนะเซิร์ฟไหนนะสามใช่ไหม
สี่พี่
สี่โอเค พี่อ่านสามารถแบนได้นะครับผมว่าคนไหนเนี่ยแบบเลื้อนอะแบบมันเม้นแล้วมันไม่ค่อยแบบถูกใจเราอะไรอย่างเงี้ยแบบแซะเราหรืออะไรเงี้ยพี่มันเบนเบนแบนออกได้ก็เหมือน TikTok เลย แต่ TikTok เขาเข้มแต่คนแม่งเล่นเยอะเล่นแอปเยอะขึ้นมาน้องนิกนิกขึ้นมา
ก่อนอยู่ เดี๋ยวไปเข้าเซิร์ฟต่อ
นั่นนนนกูว่าแล้วกูว่าเอาเฮียเข้าแล้วเอามึงออกไปไกลๆ
อะไร
กว่า
ดู donate ดิอันนี้คนดูไม่มันรักผมจริงมันจะคนดูมันจะชอบแซะผมอย่างนี้ครับพี่มันเป็นแบบนี้แหละครับคนดูมันมึนครับมันชอบแซะผมประมาณนี้โดมาแล้วก็แบบแซะผมครับพี่นี่เขาแซวกันเล่นครับพี่แซวกันเล่น
ตาไม่ได้กินข้าวก่อนขึ้น stream หรอ
อะไร
ดูหิวหิวแปลกแปลกว่าน้องกินข้าวเยอะๆ
เอา กินแล้วกินแล้วครับ ดูพี่อันยังขำอ่ะ เฮียมึงดูแกยังขำอ่ะมึงโดมาแต่ละอย่างดูเม้นแต่ละอย่างว่ะเฮียผมไม่ด่าไม่ไม่ด่าตอนแรกอะผมไม่รู้ตอนแรกอะว่าแบบใครโทรมาวะตอนแรกผม พี่พี่อาจจะกดผมนะ คือตอนแรกอะผมไม่รู้ผมคิดว่าเลื้อน ผมคิดว่าเลื้อนแล้วแม่งเสียงเหมือนเด็กอะ เออ เสียงแบบเลื้อนอะแบบไอ้เฮียนี่มึงโทรมาเบอร์มึงมันมันเลื้อนใส่กูเปล่าเนี่ยคือตอนนั้นอะผมเล่นอะไรสักอย่างอยู่นี่แหละ แล้วผมคิดว่าเออแม่งโดนเลื้อนหรือเปล่าวะ แป๊บหนึ่งนะนิก เอาจริงๆผมคิดว่าเลื้อนไม่ตอนแรกโทรมาบอกว่าตอนแรกผมจะด่าไอ้เฮียไอ้สัตว์แต่ผมไปเห็นใน TikTok อะคนลุมลุมด่าผมเพียบเลยไอ้เฮียไม่ผมผมไม่รู้เว้ยว่าเป็นพี่ผมขอโทษจริงแล้วแล้วตอนนั้นอะพอแล้วทีเนี้ยคนดูบอกว่ามึงไปด่ารุ่นใหญ่เอาชิบหายแล้วกูไอ้เฮียเอ้ยเลือปากพ่อยด้วย เล่นหลานเนี่ยมันจะได้ไอเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยออกแล้วก็จะไปงัดได้ครับ ได้อันใหญ่ มี step โหดอ่ะมีเยอะ step โหดอ่ะมีหลายดอก
สอง
โกด
ศูนย์สามตอนนี้มีเพชรใน
ก็ได้มันเฮด
เจ็ด
หนูมีอีกร้อยหนึ่ง
ซื้อเอาคุ้มกว่า
พี่ให้สปริงมา
อ่ะแล้วประมาณสี่แสนสองดอกแปดแสน
กระเป๋า
สองดอกแปดแสนคุ้มกว่าเยอะเลยอะเอาไปงัด
ต้องไปเอามาหน้า
เนี่ยพี่อ่านสมมุติว่าพี่อ่านจะตีใช่ไหมครับ อาวุธดาบผมจะบอกให้ไม้อะสำหรับคนเริ่มเล่นใหม่เนี่ยต้องใช้ไม้ตัวนี้ ตัวนี้ครับ แนะนำไม่กดไม่กดสีสันให้คนดูโอเคครับพี่ คือไม้เนี่ยก็คือเป็นไม้อย่างนี้ครับพี่ไม้แบบแรกๆเลยนะมันจะเป็นไม้แบบนี้ครับ อันนี้คือ skin นะ skin แบบว่าให้มันเป็นสวยๆเฉยๆแต่ว่าถ้าเราตีจริงๆมันจะเป็นไม้อย่างนี้ครับพี่ ไม้อย่างนี้ เนี่ยแป๊บนึงนะนิกแป๊บนึงนะเนี่ยไม้อย่างเงี้ยเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับยังไงครับพี่
คนไหนรับนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยไม้ไว้ตีอ่ะอันนี้ก็จะเป็นใส่ skin ที่เราเติมซื้อ skin แล้วแบบ
สาม
ห้าร้อยเองครับบางทีก็แบบพันหนึ่งอย่างเงี้ย
เจ็ดสามศูนย์ครับ
อันนี้ skin ห้าหมื่นห้าหมื่นก็คือแบบว่าเราไม่ได้ซื้อ skin นะก็คือยอดสะสมสมมุติเราเติมห้าหมื่นเกินห้าหมื่นไปแล้วมันจะได้อันนี้ครับเนี่ยเนี่ย skin นี่มันแบบ
ได้ครับได้ได้
ที่คูเนี่ยเป็นเป็น skin เฉยๆครับพี่ อ่า อันนี้เป็นไม้เนาะแต่ไม้เนี่ยมัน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 ต้องมาตีเอาที่นี่ พี่ต้องมีครับ อันนี้ต้องมี ส่วนพี่อยากได้ปืนใช่ไหมอยากได้ปืนผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ นี่นี่ปืนปืน ที่พี่พี่พี่ต้องมี
พี่หกเมตรแตกหมดเลย
ปืนเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณเกือบสามสิบล้าน
ต้องกดทีเดียวหรือเปล่าในการหกเมตร
มีมีเงินมาปุ๊บพี่
เอาเลย
พี่มีเงินปุ๊บพี่สามารถขึ้นได้เลย แล้วพี่พี่ยังไม่จบนะ พี่มีปืนพี่ยังไม่จบพี่ต้องมาตีบวกอีกครับ เพื่อให้มันได้ระยะไกลปืนปืนเพราะถ้าพี่ขึ้น ถ้าพี่ขึ้นปืนใหม่อ่ะพี่จะยิงระยะได้แค่นี้ เห็นไหมพี่ต้องไปบวกให้มันเป็นระยะไกลครับ นี่เป็นตรงนี้ เพิ่มระยะให้ปืนมันไกลก็คือเป็นปืนบวกครับพี่ นี่นี่นี่เห็นไหมพี่ต้องมาตีบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็จะใช้พวกทองพวกเหล็กพวกเนี้ย มี อันนี้พี่ต้องพี่ต้องมีครับ อ่า บวกหนึ่งเสร็จปุ๊บพี่ก็ต้องมาบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้านี่บวกห้าคือดีสุด แต่ว่าบวกสี่ก็เล่นได้แล้วครับ
ครับ
เอาอีกอะ
อย่าพลาดโนสามสิบบาทนะครับ เดี๋ยวโดนด่านะครับ
ไม่ด่าไม่เกี่ยวสามสิบผมก็รัก พี่อยากได้เงินเขียวซื้อกับใครได้บ้างไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้พี่ อันนี้พี่ซื้อไม่ได้ถ้าพี่ซื้อพี่โดนใบแดง มันมันเป็นกฎของประเทศครับ คือห้ามซื้อขายเงินเงินเงินเขียวครับพี่ เงินเขียวซื้อไม่ได้ครับพี่มันซื้อไม่ได้ครับพี่ โอ้ซื้อไม่ได้ครับพี่ชายเลยครับไม่ได้ครับไม่ได้ พี่พี่ต้องเอาเป็นของครับ เป็นของอย่างเงี้ย พี่จะได้ของพวกอย่างนี้มาพี่เติมกัญชาพี่จะได้พวกรถพวกของมาพี่ก็ต้องมาแปลงเป็นเงินเขียวแต่เงินเขียวอ่ะคนในเมืองมันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันอ่ะอยากได้ของของเราที่เราเติมงงไหมพี่คนในเมืองอะมันมีเงินเขียวอยู่แล้วเออแต่เราอ่ะ มันมันคือมันอยากได้เงินของเราเอ้ยมันอยากได้ของของเราอยู่แล้วอ่ะก็คือเราเอาของที่เราเติมอะไปขายให้มัน ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวโทรหาตะหลุยก็ได้โทรหาตะหลุยก่อนหลุยหลุย
ว่าไปตอน
สั่งปืนหนึ่งกระบอกได้ไหม
ตอนนี้ผมเพิ่งตีกันอยู่
ตีกับแกงอะไร
เซล่าเซล่า
โอ้โหโหดนะ
โดดโดดโดนเนี่ยผมเพิ่งแพ้ไฟไปไฟเนี่ย
มันโหดมันโหดตอนเนี้ยไม่ไม่ใช่ pay to win มันมันมันก็มันก็แล้วแต่เขาไง เออ ไม่มันต้องพูดอย่างนี้ว่ามันลดหย่อนในการฟาร์มบางคนอ่ะเขาไม่มีทุนไม่มีเงินแบบ จะเติมอ่ะ เขาก็ต้องขยันกว่าคนอื่นก็เหมือนที่ผมเคยบอกคนดูอ่ะว่าน้องในแก๊งอ่ะอ่ะยี่สิบห้าคนไปหมดแล้วอ่ะ น้องในแก๊งอ่ะก็คือแบบว่าบางคนอ่ะไม่มีเงินไม่มีกำลังทรัพย์จะเติมเขาก็ต้องขยันกว่าคนอื่นโดยการที่ไปทำอะไรก็นิกนิกขึ้นมานิก ก็ก็คือทำการที่แบบว่าฟาร์มเหนื่อยก็คืออดหลับอดนอนเพื่อไปฟาร์ม เพื่อมาขึ้นอาวุธมีดไม้ไม่ใช่ว่าแบบว่า ไม่มีเติมไม่ต้องเติมก็เล่นได้นะตอนเนี้ย เห็นไหมแค่ไปเข้าแก๊งหรือครอบครัวคนดูก็ไม่ต้องเติมแล้วได้อาวุธแล้ว ถูกไหม <laughs> พี่อยากได้พัน M จะเอาไปซื้อปืนไปบวก
มันลับหลังเสี่ยอันต่อหน้าบอกเสี่ยอันโอกิลับหลังบอกอันกาลสินธุ์
แม่มึงอะผมไม่เคยนะพี่ มึงไปเรื่อยนะไอ้เหี้ยจะกูโดนอันนี้ไม่เอาไม่ใช่นะพี่ ไม่ใช่นะเห็นไหม ไม่ใช่นะ โอ้พัน M โอ้โห เอางี้ เดี๋ยวผมช่วยหาอ่ะพี่อ่านลองดูดิ เฉพาะตัวผมอะเป็นหัวแก๊งอะอะ ผมมีติดตัวเนี่ยอยู่ร้านเดียวเนี่ย เนี่ย มีร้านเดียวเนี่ย เนี่ย กับเงินในในบัญชีสี่หมื่นห้าเนี่ย จริงๆ <laughs> พี่หาพัน M อย่างผมอะร้อย M ยังหาไม่ถึงเลย จริงๆนะ โอ้พัน M พัน M โอ้โห พัน M เหรอ พัน M ยากมากนะยากไหมคนดูยากไหม มันยากนะพัน M มันยังไม่ถึงเลย นี่ไปซ้อมเลยนะน้องช่วยพี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ได้
โอเคเดี๋ยวมาขึ้นปืนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สับสนออกเดี๋ยวเอาปืนให้เลย มันมีปืนสวัสดิการของแก๊งอยู่ ล้านหนึ่งหรอมันมันมันยากนะเว้ยพัน M ไม่มีใครมีนะหลังบ้านนะมันเช็คมันยังไม่มีเลย มากสุดก็มีเป็นร้อยอ่ะ แต่พัน M ยาก คือ ต้องบอกพี่อั๋นอย่างนี้ว่า ไอไอเงินไอเงิน M อ่ะมันไม่สามารถซื้อได้นะพี่อย่าไปหาซื้อนะมันมันโดนใบครับมันผิดกฎเซิร์ฟเดี๋ยวมันจะมียกตัวอย่างแบบว่าเอ้ยแต่ทำไมพี่อั๋นอะซื้อซื้อเงินเขียวทำไมเขาไม่โดนใบแดง เออ แต่ทำไมอ่าไอฝั่งซ้ายอะซื้อเสือกโดนใบแดงมันจะมีคำถามนี้มา อืม ใช้เส้นหรือเปล่า ใช้แบบความสนิทแบบนี้หรือเปล่าถึงไม่โดนใบอะไรอย่างเงี้ยพี่ประมาณนั้น ถ้ามันเป็นแบบ อย่าไปซื้อเลยพี่มันไม่ดีมัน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 เมื่อมันเสียแบบเครดิตเราพังพังไหมพัน M ผมว่าไม่พังครับ ไม่พังหรอกเพราะว่ามันมันมันมีวัฏจักรหมุนเวียนอยู่แล้วอะนิกกี้เซิร์ฟสี่นะใช่ประมาณนั้นอ่ะอย่างรถประมูลพี่พี่อั๋นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแนะนำสอนพี่ทีละอย่าง
หลังไม้แอดเงินให้จบจบ M ละสองร้อยบาท
โอ้โห
ซื้อเยอะก็ถูกลอลิงงองู
โอ้ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ เดี๋ยวค่อยบอกพี่พี่พี่อ่านเอาทุกคนก็สอนแบบสิ่ง ไอ้ดีๆไหมก็บอกแบบดีๆ แบบไม่ปั่น ไม่ปั่นไงคนดู ก็บอกเขาแบบว่า อันไหนเล่นได้บ้าง ไม่ได้บ้าง อ่า ประมาณนั้น ใช่ครับใช่ครับ มันจะมันเหมือนแบบสวมบทบาทไปในเกมอะ
ผมว่ากา
เล่นเหมือนชีวิตจริงอะพี่
หายไปนานแล้วนะครับ ต้องมาแล้วนะจังหวะนี้ครับ
ไม่ไม่ยังยังยังไม่มา ยังไม่มาครับ ยังไม่มามันมันเพิ่งหมดไปวันที่สิบเองหนักกูแคสอะคอมไม่เอ๊ะขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษนะครับผมขอโทษนะครับ
เฮียครับรถผมหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
น่าจะอยู่บนฟ้าครับเดี๋ยวก็ลงลงลงมา
เอาเหรอครับ
ใช่ใช่ประมาณหนึ่งนาที
ไปเอาให้หน่อยได้ไหมครับเฮีย
ได้ขับไปเอาแป๊บอย่างนี้ผมก็ปล่อยเซอร์ อันนี้ อันนี้กดส้นตีนผม คือผมชนรถผมจะเอาถามว่าเอาค่ารักษาไหมมันถามว่ารถมันอยู่ไหน ผมบอกอยู่บนฟ้ามันบอกให้ผมไปเอา ผมก็หาเอารถตัวเนาะพาไปตมแลนด์มาร์คไปเดี๋ยวผมไปซ้อม เวลาเนี้ยเล่นเล่นคนเยอะครับพี่อั๋นตอนเนี้ยเวลาเนี้ยคือมัน peak time คือคนมันจะไปซ้อมสามทุ่มเวลาคนไปซ้อม แล้วก็กลับมาเล่นห้าทุ่มบางทีก็มี ช่วงนี้เด็กเปิดเทอม เดี๋ยวเขาจะเอาตรงเนี้ยย้ายไปตรงอื่นแล้วเพราะตรงเนี้ยมันหน่วงมัน lag เขาจะเอาเวทีลงตรงเนี้ยคนเยอะมันหน่วงพัน M มันหาไม่ได้พี่แต่ว่าผมมันเดี๋ยวผมช่วยช่วยขายของให้เป็นเงินเขียว แล้วก็ขายได้ก็เดี๋ยวผมสอนพี่ว่าขายยังไง แล้วก็พี่จะได้จำด้วยว่าของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ย ผมช่วยบอกพี่ทุกอย่างเลย
เดี๋ยวกาชาก็เข้าแล้วครับ พี่อั๋นรอเติมเลยครับ
ไม่ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่นะ ไอ้เหี้ยนี่มั่วทรงมั่วแดงนะ เนี่ยไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยดวงดีพี่อั๋นมันขึ้นปืนอะสามสิบ M อะแล้วมันไปไปไปมันได้มันไปบวกหนึ่งถึงบวกห้าหมดไปไม่ถึงยี่สิบล้านด้วย บวกห้าตามจริงบวกห้าหมดไปเกือบร้อยล้านนะ ฮัลโหลน้อง บวกอะไรนะเองบวกอะไรนะ
ไม่พี่
บวกอะไรนะ
บวกห้าพี่
โอเคน้องเดี๋ยวผมครับ
พี่อยู่ไหนนี่น้องพี่อยู่ไหนนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหงาอ่ะ
ดูหายตั้มกัน
คอคอมันแห้งอ่ะพี่ต้องเติมหน่อยแล้ว
ได้
อยากโดนกดไมค์อ่ะ
มันไปซ้อมมาดิเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่โทรหาอ่าเออหาตั้มก่อนตั้มเบอร์อะไรวะ
กาชาลูกละสิบบาทถ้าซื้อห้าหมื่นลูกไม่ก็แสนลูกน่าจะได้หลายเอ็ม
เออคือมันมันมีเว็บคำนวณให้อยู่เอาเจอกันในเกมครับพี่อั๋นสวัสดีครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันในเกมครับพี่ชายขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่อั๋นขอบคุณครับสำหรับดวงมาครับพี่ขอบคุณครับได้ครับพี่ถ้าพี่สงสัยตรงไหนพี่ถามผมก็ได้ในเฟซก็ได้ครับ มีเพื่อนอยู่ เพื่อนพี่เป็นเพื่อนไปแล้วครับ ทักถามผมได้ครับพี่แต่ผมผมถามให้แล้วนะครับว่า ว่าแบบว่าสมมุติว่าแบบพี่เวลาแบบถ้าเติมอ่ะมันจะได้ไม่ต้องไปใช้ไอดีคนอื่นใช้ไอดีพี่จบเลยเดี๋ยวให้เขาเอาเข้าตัวให้พี่ได้เลยจากพี่จะได้หนึ่งคันใช่ไหมพี่ต้องไปหาอีกไอดีหนึ่งเพื่อพี่จะได้เพิ่มอีกหนึ่งคันอย่างเงี้ยไม่ต้องก็คือให้มันจบแบบในไอดีเดียวของพี่ไปเลยก็คือ สองคันสามคันสี่คันอย่างเงี้ยให้มันไปงอกอยู่ที่ไอดีเดียวเลยกันพี่โดนบิดด้วย โอเคครับพี่ได้ครับพี่ ถ้าพี่อั๋นอยากลองเล่นแก๊งก็ บอกผมแต่ว่าถ้าพี่อยากลองเล่นแบบว่าเอาเอาเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเอาสนุกสนุกก่อน แต่แก๊งก็สนุกอีกแบบครับเล่นประชาชนก็สนุกอีกแบบแก๊งก็อีกแบบ โดนเละครับสู้ไม่ได้หรอกกดโดนไม่ได้หรอกตะหลุยอะเขาทำงานก่อนพี่อั๋นเขาทำงานก่อนเดี๋ยวเขาเข้ามาในเมืองเดี๋ยวพี่เปาก็กลับมาครับแต่ว่าไอ้หวังอะคนเอาออกนะผมว่ามันไม่น่าไหวแล้วมันหลายรอบแล้วเดี๋ยวเอาพี่โอกิเออล็อกสล็อตไว้ให้เขา เพราะว่าผมว่ามันไม่น่าไหวแล้วหวังน่าจะให้มันพักแล้วก็ไอ้เจ๊เนี่ยหนึ่ง คิดเหมือนผมปะไม่ต้องเอาออกต้องเอาออกไม่ไหวจริงๆ ไอ้หวังนี่หลายรอบ ผมพูดถูกไหม เดี๋ยวลองบอกคนในแก๊งก่อนเลยผมต้องบอกคนในแก๊งก่อนไอ้หวังนี่ตั้งตั้งคิดไม่ก็ไอ้หวังกับไอ้โอชาสองคนเนี้ย เลือกมาสักคนหนึ่งไม่มันไม่ค่อยมันหมดไฟผมดูผมไม่ได้บังคับน้องมันออกนะ ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
มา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 
มาตอนมายัง
มาแล้ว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  มาแล้วคันนี้มาแล้ว
ตอน ยี่สิบสี่คนแล้วในวันนี้
ไอ้นิ้งไอ้นิ้งไอ้นิ้งมาด้วยไอ้นิ้งไอ้นิ้งมาด้วยนะ